สวัสดีครับทุกท่านครับผมช่างนนท์จาก SQ-Shop Service Center นะครับวันนี้มาแกะพัสดุครับ ตอนแต่ พัสดุมันมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับก็ เช้านี้ก็มาแกะพัสดุนะครับ เพื่อจะ สรุปงานว่าวันนี้ต้องทำอะไรบ้างนะครับ ส่วนงานหน้า งานติดตั้งที่มาที่บ้านก็มีนัดในแต่ละวันอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็น วีโก้แชมป์นะครับรหัสตามนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นโรงงาน Panasonic ผลิตนะครับ นี่ก็ป้อนไฟนะครับก็เพื่อจะสรุปอาการอีกทีหนึ่งนะครับ สรุปก็คือ ตัวนี้นะครับที่ลูกค้าส่งมา อาการเสียจอเสื่อมนะครับส่วนฟอนต์ตัวนี้นะครับต้องดูดีๆนะครับจอเสื่อม ถ้าจอเสื่อมแล้วมีกระพริบนะครับ เป็นคลื่นๆนะ มันจะอีกอาการหนึ่งนะครับ นี่ก็ต้องเผื่อท่านใดที่เจอ ใช้ฟอนต์ตัวนี้อยู่นะครับเป็นรหัส 57022 แต่ในภาพที่เห็นนะพอดีตั้งค่ากล้อง บันทึกนะครับมันไปตั้งที่น่าจะเป็น60 เฟรมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ มันเลยดูภาพกระพริบกระพริบตรงนี้มันกระพริบที่ระบบของกล้องนะครับ แต่ถ้าตัวนี้ถ้ามันกระพริบอีกแบบหนึ่งครับมันจะเป็นคลื่นๆนะครับ อันนั้นอีกอาการหนึ่งนะครับ ก็ จะเปลี่ยนอะไรเสร็จนะครับซ่อมเสร็จนะครับก็ เทสประมาณนี้นะครับ คลิปก็จะสั้นๆรวบรัดตัดตอนนะครับประมาณนี้นะครับ เผื่อท่านใดยังชอบจอเดิมรักจอเดิมซ่อมจอเดิมใช้งานครับ แต่ถ้าอยากเปลี่ยนจอ Android นะครับก็ทักเข้ามานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ